หายไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นิวไลฟ์สองเพจนะคะ เพจครูเงาะรสสุคนธ์กองเกต แล้วก็เพจของ The Drama Academy ด้วย ตามที่สัญญาอุทัยอย่าสับสนนะคะครูเงาะอยู่นี้นะคะ นางคนนี้เป็นสภาพเหมือนนะคะ อันนี้คือตนจริงนะคะอ้าวหันกลับมาค่ะชาวเรา ครูเงาะจะมาไลฟ์บอกวิธีการเลี้ยงลูกให้มั่นใจในตัวเอง โดยจากที่ครูเงาะอ่านมาก็ดีประสบการณ์โดยตรงก็ดี จากการที่เจอกับชีวิตเราเองและรวมถึงได้เจอกับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆเอามาเร็ว say hi หน่อย say hi หน่อยฮัลโหล เด็กๆมารอเรียนกันอยู่นะคะอุ้ยสาวน้อยแสนสวยเร็ว say hi ก่อน say hi ก่อนเลยเออ ลูกศิษย์มารอแล้วนะคะ <laughs> เอาล่ะ ครูเงาะจะมาบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่า วิธีเลี้ยงลูกให้มั่นใจในตัวเองนั้น ควรทำอย่างไร ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ เพราะบางอันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเผลอโดยทำไปไม่รู้นะคะ ว่าทำไปแล้วจะทำให้ลูกเราเสีย self เสียความมั่นใจ อันดับแรกเลยเวลาทุกคนมาเรียนโรงเรียนครูเงาะครูเงาะจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาแล้วก็มานั่งเหมือนประชุมผู้ปกครองอะค่ะ แล้วเราก็จะต้องทำงานร่วมกัน เพราะว่าถ้าเวลาที่เราเนี่ยเอ่อเอามาฝากไว้ที่ครูแล้วก็บอกครูคะคุณแม่อยากให้ลูกคุณแม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ แต่เอามาฝากไว้กลับบ้านไปคุณแม่ทำอีกอย่างหนึ่งตรงข้าม โรงเรียนทำอีกอย่างหนึ่งมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าเวลาที่เด็กมาอยู่กับโรงเรียนเนี่ยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหนเดียวเองค่ะ แล้วก็สองชั่วโมงเท่านั้นเองฉะนั้นเราต้องทำงานร่วมกันครูเงาะก็เลยจะเรียกคุณพ่อคุณแม่มา แล้วก็ เล่าสิ่งนี้สิ่งแรกเลย ฟังดีๆนะคะ เวลาที่ลูกอยู่ต่อหน้าคุณ สมมุติลูกคุณเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง อาจจะเป็นคนพูดน้อยขี้อายหรืออะไรก็ตาม กรุณาอย่าพูดให้เขาได้ยินเป็นอันขาด นะคะ เด็ดขาดเลย ห้ามบอกลูกต่อหน้าลูกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ เขาไม่กล้าแสดงออกอะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้เด็กยิ่งไม่กล้าเข้าไปใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาเรียกว่ามันเป็นกฎ labelization คือการแปะป้ายค่ะ แปะป้ายลงไปเลยว่าคนคนนี้เขาเป็นคนแบบไหน อย่างครูเงาะยกตัวอย่างตัวเองตอนเด็กๆ ครูเงาะเป็นคนที่ล้างจานช้ามากนะคะครูเงาะก็ล้างล้างช้ามากป้าครูเงาะมาแล้วบอกว่าอารมณ์แบบเงาะแกเนี่ยชักช้าจังเลย ล้างจากเสียงเสียงนี้มันเข้าปะ ไม่เข้าเนาะโอเคต่อค่ะโทษทีเวลาครูเงาะล้างจานนะคะครูเงาะก็ล้างช้าป้าครูเงาะก็จะชอบบ่นบอกว่าเงาะอะชักช้าแกน่ะเป็นคนชักช้านี่เขา label เรามาแล้วนะคะ ถามว่าเขาบ่นเราว่าเราช้าครูเงาะเร็วขึ้นไหมไม่นะคะครูเงาะไม่ได้เร็วขึ้นแถมเกิดอะไรขึ้นอีกคะ เงี้ยเนอะฮะเป็นเด็กหน้าตบย้อนเหงือกมากตอนเด็กๆครูเงาะค่ะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเร็วขึ้นแถมยังมีความรู้สึกลบกับสิ่งที่ถูกบ่นแต่แม่ครูเงาะค่ะแม่ครูเงาะเจ๋งมากเลยวันที่เขาเปิดมาเห็นครูยังล้างจานอยู่แม่ครูเงาะ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสโดยการพูดว่าอะไรรู้ไหมคะคุณแม่บอกว่าอืมเงาะเนี่ยเป็นคนทำงานละเอียดนะ จากเด็กที่ยืดยาดชักช้ากลายเป็นคนทำงานละเอียดถามว่าครูเงาะทำเร็วขึ้นไหมไม่ได้เร็วขึ้นแต่มีข้อดีเกิดขึ้นคือครูเงาะ ล้างแบบทุกซอกทุกมุมค่ะตรงไหนตะกวงเข้าไปตะแกรงเข้าไปล้างแบบอย่างละเอียดกลายเป็นคนละเอียดขึ้นมาฉะนั้นเวลาที่เราอะค่ะให้ระบุลงไปว่าลูกเราเป็นคนแบบไหนแกน่ะซุ่มซ่ามแกน่ะโง่แกน่ะไม่ได้เรื่องแกน่ะสู้พี่สู้น้องไม่ได้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนฉลากที่ปะหน้าเขาเลยค่ะ อันที่สองนะคะข้อที่หนึ่งห้ามไปพูดลบกับลูกต่อหน้าลูกอันที่สองอย่าเปรียบเทียบเด็ดขาด ดูพี่เขาสิดูน้องเขาสิ ไม่เคยมีใครนะคะที่เปรียบเทียบแล้วจะทำให้คนที่ถูกเปรียบเทียบมีความสุขหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะเขาอาจจะพยายามอยากแข่งแต่ถามหน่อยค่ะคุณอยากให้ลูกคุณเป็นคนที่ขี้อิจฉาขี้แข่งขันหรือเป็นคนที่เห็นตัวเองมีคุณค่าต่ำกว่าคนอื่นเหรอคะ หัดนะคะที่เราค่ะจะชื่นชมเขาในคุณภาพที่เขามีอย่าไปบังคับให้ลูกของเราต้องไปเป็นเหมือนกับคนอื่นๆเพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวของเขาอยู่แล้วนะอย่าไปให้นกแข่งกับปลาค่ะนกเขาต้องอยู่บนท้องฟ้าไม่ใช่ให้ลงมาแข่งกับปลาในน้ำอย่าให้ปลาไปแข่งกับลิงปีนต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนเขามีคุณค่าในตัวของเขาเองอยู่แล้วหาข้อดีในลูกของเราให้ได้นะคะแล้วเมื่อเราหาได้ หัดชมให้เป็นนะข้อที่สามมาแล้วนะคะข้อที่หนึ่ง ทวนนะคะข้อที่หนึ่งคืออะไรคะจำได้ไหมข้อที่หนึ่งคือเราไม่ไปแปะป้ายแปะฉลากกับเขาว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สองเราไม่เปรียบเทียบและข้อที่สามสำคัญมากๆเลยสิ่งที่คุณห้ามเอ่อคุณจำเป็นต้องทำคือให้ชมให้เป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่บางคนชอบคิดว่าชมแล้วเดี๋ยวมันเหลิงนะคะอันนี้ไม่ได้แต่ถ้าชมผิดก็ไม่ได้เหมือนกันนะมันมีลักษณะของการชมผิดชมผิดคือชมยังไงเอะอะไรก็ชมดูอันนี้นะคะลองฟังตัวอย่างอันนี้ มีเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามา วาดรูปเสร็จมาถามคุณแม่คุณแม่คะคุณแม่หนูวาดรูปสวยไหมคะชมที่ผิดคือยังไงรู้ไหมคะ สวยลูกสวยมากๆอุ้ยลูกแม่เก่งหูลูกแม่เก่งที่สุดแล้วลูกลูกแม่สุดยอดไม่มีใครเทียบได้ห้ามชมแบบนี้เด็ดขาดเด็กจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแบบผิดๆนะคะแล้วพอวันที่เขาออกไปเจอโลกภายนอกสมมุติว่ารูปที่เขาวาดมันไม่สวยล่ะในสายตาของครูครูกลับชมเด็กคนอื่นจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้คะหนึ่งเขาถ้าเขาไม่ขี้อิจฉาเด็กคนอื่นไปเลยเขาก็จะกลายเป็นคนยอมแพ้เขาก็จะเลิกวาดรูปว่าฉันไม่ได้คำชมแล้วนี่ฉันทำเพื่อได้รับคำชมอ่าอย่างนี้ไม่ได้อันนี้คือชมผิดแต่ชมที่แล้วแบบอีกประเภทไม่ชมเลยเคยมีเหมือนกันคุณพ่อเอ่อที่โรงเรียนมาบอก อย่ามาชมลูกผมนะเดี๋ยวมันเหลิงนี่อย่างนี้คุณรู้ไหมคะว่าเด็กที่ไม่ได้รับคำชื่นชมจากสิ่งที่เขาทำมันเกิดเป็นความกดดันในชีวิตอันนี้เรื่องจริงนะคะมีคนรู้จัก ของครูเงาะคนหนึ่งนะคะ ทั้งชีวิตของเขาเนี่ย เขาสอบได้ที่สามนะคะวันนั้นอ่ะเขาวิ่งมาบอกแม่แม่หนูได้ที่สามแม่บอกว่าไงคะแล้วเหลืออีกสองที่ไว้ได้ยังไง เหลือสองที่ไว้ให้ใคร คิดดูนะคะเขาชนะคนเป็นสิบสิบเลยแต่แม่ไปโฟกัสสองคนที่เขาแพ้ชีวิตของเขาเป็นไงรู้ไหมคะพอเด็กคนนี้โตขึ้นมาเต็มไปด้วยความเครียดค่ะชีวิตเขามีแต่ความการแข่งขันเขาจำเป็นที่จะต้องแข่งขันอยากที่จะดีกว่านี้เขาจะต้องเอาตัวเองของเขาเนี่ยไปแข่งกับคนอื่นตลอดเวลาแล้วไม่มีความสุขไม่มีเพื่อน ชีวิตมีแต่ความกดดัน แล้วเรามาดูสิคะว่าชมที่ถูกต้องชมยังไงชมที่ถูกต้องก็คืออย่างนี้ค่ะสมมติลูกวิ่งมา เอาเอาสมุดภาพมาแม่ค่ะหนูวาดรูปสวยไหมคะ หน้าที่ของคุณแม่คือยังไงคะ จงชมที่เหตุไม่ชมที่ผล ไม่ชมผลลัพธ์นะคะชมที่เหตุถามเขากลับไปหนูชอบไหมลูก ชอบค่ะแม่โอ้โหแม่ดีใจจังเลยที่หนูชอบสิ่งที่หนูทำ เมื่อกี้แม่เห็นหนูนั่งทำอยู่ตรงนู้นหนูตั้งใจวาดนะลูกแม่ภูมิใจจังเลยที่หนูเป็นคนที่มีสมาธิตั้งใจทำอะไรแล้วก็ทำจนสำเร็จ นี่คือการชมอย่างถูกต้องวันนี้ลูกคุณได้ที่สี่นะคะไม่ได้ที่หนึ่งคุณต้องไม่ต้องบอกว่าคุณชนะหนูไปชนะคนมาตั้งเยอะเราไม่ต้องไปให้เขาเปรียบเทียบกับใครบอกเลยว่าแม่แม่ภูมิใจจังเลยที่หนูตั้งใจสมมุติเขาจากสี่ขึ้นมาเป็นสามไม่ได้เป็นที่หนึ่งมันไม่สำคัญหรอกค่ะมันสำคัญที่ว่าเขาตั้งใจและพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นมาจากเดิมหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะเวลาที่เราจะชื่นชมลูกชื่นชมลูกให้เป็นและหัดชื่นชมบ้างอันนี้เรื่องจริงที่เด็กที่โรงเรียนครูเงาะตอนนั้นครูเงาะบอกไม่ได้ว่าเป็นใครเป็นศิลปินยุคปัจจุบันนี้ที่ทุกคนพูดไปก็รู้จักก่อนหน้านั้นนะคะเขาจะจะไป สมัครเข้า อาร์ เอส นะคะแล้วเขาก็มาเรียนกับครูเงาะในห้องเรียนเขามั่นใจในตัวเองมากเลยมั่นใจมั่นใจแต่พอทุกครั้งที่ไปออดิชั่นหรืออะไรก็ตามเขาก็จะมีปัญหาว่าเขาไม่มั่นใจใช่ไหมคะเขาไปออดิชั่นกับคุณแม่วันหนึ่งคุณแม่เขาโทรมาหาครูเงาะค่ะบอกครูเงาะทำไมเนี่ยอยู่กับครูเงาะทำไมมันดูมั่นใจจังเลยทำไมอยู่กับแม่มันไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยมันอายเหลือเกินอะไรไม่แค่พาไปออดิชั่นมันเล่นไม่ได้เรื่องเลย เขาพูดอย่างนี้นะคะครูเงาะถามบอกว่าคุณแม่ ลูกคุณแม่อยู่ตรงไหนเนี่ย ลูกคุณแม่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เด็กนั่งฟังแต่เรื่องลบของตัวเองตลอดเวลาคุณคิดว่าเด็กคนนี้จะเป็นไงคะจิตใจเบิกบานอยากทำแต่สิ่งดีๆไหมไม่นะคะ ครูเงาะก็เลยบอกคุณแม่มาที่บ้านครูเงาะเลยค่ะวันนั้นขอคุณแม่เชิญทางบ้านเลยค่ะ ซ่อมคุณแม่ก่อนเลยค่ะอย่าซ่อมลูกค่ะคุณแม่ก่อนเลยแล้วครูเงาะก็สอนวิธีการชมอย่างถูกต้องไป แล้วคุณแม่น่ารักมากเพราะคุณแม่หัวใจของคุณแม่ทุกคนรักลูกอยู่แล้วแค่ต้องการวิธีการแค่ต้องการคู่มือฉะนั้นเด็กๆวันนี้ถ้าใครเป็นยังไม่ได้เป็นแม่ใครนะคะแล้วฟังแล้วเราเป็นลูกแล้วเราไปคิดโทษพ่อโทษแม่ทำไมพ่อเปรียบเทียบฉันอย่างนี้ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่นะลูกไม่มีใครทำให้ใครเป็นแบบไหนได้เราเลือกที่จะเชื่อเขาเองสิ่งสำคัญคือพ่อแม่มีเจตนาดีทุกคนอยากให้ลูกได้ดีแต่คุณพ่อคุณแม่แค่ไม่รู้วิธีการคุณแม่ไม่ได้คลอดออกมาพร้อมกับคัมภีร์การเลี้ยงลูกนี่คะเขาจะไปรู้ได้ไงว่าเลี้ยงแบบไหนถูกต้องเขาก็ทำต่อๆกันมาคุณพ่อคุณแม่สอนเขามาแบบไหนเขาก็ทำวิธีนั้นส่งต่อให้กับลูกของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เถียงไม่ได้เลยเขารักคุณมากที่สุดฉะนั้นวันนี้การที่คุณเลือกเป็นคนแบบไหนมันคือการที่คุณเลือกเองไม่มีการโยนความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะคะกลับมาที่คุณแม่ท่านนั้นค่ะคุณแม่ท่านนั้นเขาก็เอาวิธีนี้ของครูไปใช้ นะคะแล้วเขาก็เอาพาลูกไปแคสรอบสองนะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกวันนี้เด็กคนนั้นเป็นศิลปินของค่าย อาร์ เอส ไปแล้วนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วเด็กคนนั้นนะคะวันที่เขาผ่านอ่ะคุณแม่เขาโทรมาหาครูเงาะบอกครูเงาะครูเงาะเนี่ย ลูกแม่ผ่านแล้วนะวันนี้เขามันเขาเก่งมากเลยครูเงาะเขาเจ๋งมากมันตั้งใจมันสู้สุดฤทธิ์เลยครูเงาะบอกคุณแม่คะ ตอนนี้น้องอยู่ข้างๆใช่ไหมใช่ใช่ใช่แม่ลองหันไปดูสิคะว่าเขามีความสุขแค่ไหนที่เขาได้ยินว่าในที่สุดเขาก็ดีพอสำหรับคุณแม่สักที หลายครั้งค่ะพ่อแม่อยากให้ลูกดีกว่าตัวเองหลายครั้งที่คุณพ่อคุณแม่เอาปมของตัวเองไปยัดเยียดให้กับลูกตอนเด็กๆฉันไม่เคยเรียนแกต้องได้เรียนเยอะกว่าฉันตอนเด็กๆฉันไม่เคยได้กินแกต้องอย่างนี้ คุณต้องถามลูกอะค่ะว่า เขาอยากได้จริงๆหรือเปล่าเขามีความสุขที่ได้ทำหรือเปล่านะคะสิ่งนี้สำคัญมากๆที่จะทำให้เขามั่นใจในตัวเองข้อห้าข้อสุดท้ายค่ะสิ่งที่จะทำให้เขามั่นใจในตัวเองคือฝึกให้เขาเป็นคนที่ได้ทดลองอะไรด้วยตัวเองบ้างอย่าทำให้จงฝึกให้เด็กรับผิดชอบอะไรด้วยตัวเองให้ได้การรับผิดชอบในที่นี้อะค่ะไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ไกลและใหญ่กว่าตัวเขาเรื่องเล็กเรื่องน้อยภาระเล็กๆเช่นให้เขาให้เขากวาดบ้านเองให้เขาถูบ้านเองให้เขาทำอะไรเองไม่ใช่ทำให้ทั้งหมดเคยมีครั้งหนึ่งค่ะ เสียงเด็กจะกระจองงอแงนิดนึงนะคะ แม่จ๋าอุ้ยตายน่ารักแม่ลูกเอาไป ไปทางนู้นลูกทางนู้นหนูเข้าทางนู้นแล้วหนูจะไปเห็นลูกไม่ไม่สนใจครูเลยนะคะกำลังมองแม่จ๋าอยู่นะคะ ข้อต่อมาก็คือเราต้องให้เด็กรับผิดชอบตัวเองนะครูเงาะมั่นใจเลยว่าที่ครูเงาะมั่นใจมาทุกวันนี้เพราะคุณแม่ครูเงาะ ปล่อยเลยค่ะให้ลูกรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้กล้าได้ลองผิดลองถูกคุณต้องศรัทธาในลูกคุณพอการที่คุณไม่เชื่อมั่นในตัวลูกแสดงว่าสุดท้ายแล้วลึกๆคุณไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเองคุณคิดว่าคุณสอนเขาไม่ดีพอเหรอคะความรักของคุณไม่ดีพอเหรอคะถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณสอนเขาดีพอลองค่ะแต่อย่าให้เขาไปลองอะไรที่มันถึงชีวิตถูกไหมคะเราคอยเป็นแม่แม่เหยี่ยวที่บินอยู่ไกลๆแล้วคอยให้เขาไปหาอาหารเองเคยมีครั้งหนึ่งค่ะครูเงาะนั่ง อยู่ที่กับกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนก็เอาลูกเพื่อนมานะคะสองคนสองครอบครัวซึ่งต่างกันในวิธีเลี้ยงอย่างสิ้นเชิงครอบครัวที่หนึ่ง พูดคำว่าอย่าบ่อยมากครูบอกว่าคือถ้าเกิดชีวิตแกพูดจะได้คำว่าอย่าเนี่ยนะคือลูกแกจะไม่ได้เรียนรู้คำอื่นเลยนะนอกจากคำว่าอย่าอย่าอย่าแล้วเด็กเขาไม่ฟังนะคะเด็กเขาจะมีความดื้อเพราะมันเป็นเสียงโทนเสียงที่มันคุ้นชินอ่ะอันนี้พูดแทรกไว้นิดนึงถ้าอยากให้ลูกเชื่อฟังเราอ่ะอย่าพูดด้วยโทนเสียงตอนที่เขากำลังมีอารมณ์คือถ้าเขามีอารมณ์แม่มีอารมณ์เขาจะรู้สึกว่าเขากับแม่เสมอกันเขาจะไม่นับถือนะคะมันจะเหมือนกันถ้าสมมติเด็กแอ๊กแอ๊กแอ๊กในห้องเรียนครูเงาะครูเงาะจะใช้วิธีคือโทนเสียงต่ำครูเงาะจะบอกฟังครูก่อนลูกฟังครูก่อนนะคะครูเงาะจะกดเสียงต่ำแล้วช้า เพื่อเปลี่ยนคลื่นในสมองของเขาให้เขาแบบกลับมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคลื่นที่แตกต่างเขาจึงจำเป็นต้องหยุดฟังถ้าเราแบบหยุดนะเธอทำอย่างนี้อย่างนี้กลายเป็นคลื่นเดียวกันเธอกับฉันเท่ากันทำไมฉันต้องฟังเธออันนี้แทรกไว้ให้เป็นเกร็ดนะคะกลับมานะคะที่เรื่องเด็กเพื่อนครูเงาะ ในขณะที่ครอบครัวนึงยายายาเด็กคนนั้นเป็นเด็กขี้กลัวค่ะไปไหนก็จะเกาะ อยู่กับเนี่ยไปไหนไม่ได้ฉันจะต้องอยู่กับแม่ตลอดเวลาในขณะที่อีกครอบครัวหนึ่งนะคะนั่งกินข้าวกันอยู่ลูกเขาเนี่ยประมาณขวบกว่าๆเพิ่งเดินได้ต่อแตะยังไม่สองขวบดีนะคะเดินไปปรากฏว่ามันมีกระจกอยู่ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นมันเห็นว่ากระจกอะใสมันเลยไม่เห็นใช่ไหมก็เดินชนป้งเข้าไป เดินชนป้งปุ๊บ วูบแรกเลยเขาหันมามองพ่อเขา พ่อเขาทำไงรู้ไหมคะพ่อเขาหันมาแล้วก็ยิ้มหนึ่งทีแบบเออไปลูกไปค่อยๆดูระวังหน่อยแล้วเขาก็หันมากินกับเราต่อคือหันมาแบบคุยคุยอะไรเงี้ยต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะเด็กอ่ะมันได้รับรู้ว่าอ้าวนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเหรอ จำไว้นะคะ reaction ของพ่อแม่ปฏิกิริยาของพ่อแม่คือคำสอนที่ดีที่สุด คือสิ่งที่สอนลูกได้ดีที่สุดเด็กบางคนนั่งตะปบจิ้งจกอยู่อะนะคะนั่งตะปบจิ้งจกเล่นจิ้งจกอยู่มีนะคะแม่มาเห็นปุ๊บเล่นจิ้งจกแล้วกรี๊ดอ้า หลังจากนั้นไอ้ลูกกรี๊ดด้วยอ้า แปลว่าคุณแม่ได้ให้ข้อมูลแล้วว่าเธอต้องกลัวสิ่งนี้นะ นะคะหรือคำสอนบางอย่างของพ่อแม่ที่มาจากความกลัวของพ่อแม่มันจะลงไปสู่ลูกโดยที่คุณไม่รู้ตัวเช่นบางคนนะคะ แม่จะส่งลูกเข้านอนแล้วบอกว่าเอ่อให้แม่เปิดไฟทิ้งให้อ่าทิ้งไว้ให้ไหมลูก ให้แม่เปิดไฟทิ้งไว้ให้ไหมลูก เหมือนกับอะไรปรารถนาดีดูแล้วไม่มีพิษมีภัยเลยแต่จริงๆมันคือการพูดเป็นนัยยะว่าอะไรหนูควรจะกลัวความมืดนะลูกนะคะเด็กก็เลยต้องรับรู้ว่าอ๋อฉะนั้นวันนี้ถ้าลูกเรามีความขี้กลัวเราต้องกลับมานะคะพิจารณาที่ตัวเราว่าเราเป็นแบบอย่างของความกล้าหาญหรือยังเราเองก็กลัวการตัดสินของคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเรากลัวเราก็จะเอาความคิดเนี้ยของเราอ่ะเป็นคำสอนที่ดีที่สุด ส่งไปให้กับลูกวันนั้นค่ะเด็กคนนี้เชื่อไหมคะที่เดินชน ในเวลาวันเดียวกันเลยนะคะเด็กคนนั้นเดินเข้าไปใกล้ตรงกระจกที่เขาเพิ่งเคยชนไปเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เด็กคนนั้นเดินไปด้วยท่านี้ค่ะ เอามือยันไว้ก่อนเพราะไม่รู้จะถึงกระจกเมื่อไหร่เด็กมันยันกระจกไว้ก่อนแล้วมันเรียนรู้ที่จะปลอดภัยทันที ถ้าคุณไม่ให้เครื่องมือนั่นคือการแก้ปัญหาของลูกคุณแก้ให้เขาทุกอย่างคิดให้เขาทุกอย่างสั่งเขาทุกอย่างบอกเขาทุกอย่างสมองของการเรียนรู้ในการแก้ปัญหาของเขาจะดับลงเมื่อมันฝ่อลงดับลงวันหนึ่งที่เขาต้องออกไปเผชิญชีวิตที่ไม่มีคุณคุณจะอยู่กับเขาตลอดชีวิตไม่ได้อะแล้ววันที่เขาต้องออกไปแล้วในโลกที่ไม่มีคุณเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงเพราะเขาไม่เคยผ่านคำว่าเรียนผิดเพื่อถูกเลยฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กไม่ได้ถึงเอ่อเช่นเอานิ้วไปแย่ปลั๊กไฟอันนี้อันตรายเราอย่าไปโวยว่าอ้ายอย่าอย่าให้ดึงออกมาแล้วอันนี้ก็สอนเขาว่าอันนี้ไม่ได้นะลูกอันตรายมากๆนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะทำผลอย่างนี้แล้วอาจจะตายได้นะคะลูกมันอาจจะทำให้หนูเจ็บมากๆเลยแม่เป็นห่วงหนูนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราสามารถ ใช้วิธีแบบนี้ได้ โดยที่เราไม่ได้ไม่ต้องไปโวยวายอันนี้สำหรับเรื่องใหญ่จะต้องห้ามแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ทำให้เขาถึงกับชีวิตเนี่ยให้เขาเรียนรู้เถอะค่ะให้เขาได้เติบโตให้เขาได้แก้ปัญหาครูเงาะค่ะอยากไปเรียนตอนมสามอยากไปเรียนในอนุสาวรีย์และบ้านครูเงาะอยู่ปทุมธานีนะคะคุณแม่ครูเงาะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอะไรมากรู้แค่ว่าเชื่อมั่นในตัวลูก ครูเงาะขอตังค์แม่ถือกำเงินไปหาที่เรียนเองสมัครเรียนเองจะเอนทรานซ์อะไรก็ตามทำเองทุกอย่างพอวันที่เราได้ทำเองเราได้หัดแก้ปัญหาเองเราจึงมั่นใจนะคะแล้วเรากล้าที่จะไปเผชิญกับโลกคุณแม่บางคนนะคะส่งลูกมาเรียนเนี่ยนิ้วนิ้วเด็กนะคะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นั่งอย่างนี้จริงๆนะคะนั่งพันนิ้วกันตัวเองอย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ไหมคะเด็กคนนั้นมสามแล้วคุณแม่ยังแต่งตัวให้จัดกระเป๋าให้แถมยังบอกอีกถ้าแม่ไม่จัดเดี๋ยวมันลืมแล้วเดี๋ยวแม่ก็ต้องขับไปส่งมันครูก็บอกเลยถ้าเขาลืมให้เขารับผิดชอบตัวเองก็เดี๋ยวมันโดนครูตีเขาต้องโดนครูตีค่ะแม่นี่คือกฎของสังคมเขาต้องอยู่ในสังคมให้ได้เขาต้องเรียนรู้ตรงนี้อุ้ยครูเงาะแม่ไม่อยากให้เขาโดนตีแม่ไม่อยากให้เขาโดนตีตอนนี้แต่เขาจะไปถูกกระหน่ำตีในอนาคตถ้าเขาใช้ชีวิตไม่เป็นนะคะฉะนั้นเราต้องให้เขาโดนในสิ่งที่เบาเพื่อเขาจะไปสบายในอนาคตค่ะฉะนั้นพอเด็กคนนี้คุณแม่ปล่อยให้เขาแต่งตัวเองจัดกระเป๋าหนังสือเองเชื่อไหมคะว่าในคลาสเรียนตอนนั้นเรียนแค่หกเดือนเองนะคะในเดือนแรกนี่นั่งอย่างนี้เลยนะคะเดือนสุดท้ายกลายเป็นเด็กที่นั่งข้างหน้าแล้วยกมือถามครูนี่เรื่องจริงมีตัวตนเด็กคนนั้นจริงๆนะคะ สิ่งที่ครูเงาะอยากจะบอกคือว่าบางทีอ่ะเรารักลูกครูเงาะเข้าใจเพราะคนพ่อแม่ทุกคนรักลูกคุณแม่ครูเงาะก็รักครูเงาะนะคะ แต่เวลาเรารักลูกเราต้องมีความเข้มแข็งในจิตใจด้วยในในขณะเดียวกันครูเงาะขอให้กำลังใจครูเงาะไม่ได้พูดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากค่ะอารมณ์ของคนเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากๆแต่ว่าเราอย่าเอาง่ายเข้าว่านะตอนนี้เพื่อไปยากในอนาคตเลยเด็กลงไปนอนดิ้นกับพื้นเราเคยเห็นใช่ไหมคะเด็กลงไปนอนดิ้นกับพื้นเพื่อที่จะอยากได้คุณแม่อยากเอาง่ายเข้าว่าเอาของไปให้เด็กเรียนรู้ทันทีว่าถ้าฉันอาละวาดฉันจะได้ทุกอย่างหน้าที่คุณแม่ต้องทำไงคะอดทนค่ะไม่ต้องสนใจใครจะอายอะไรฉันแคร์ลูกฉันฉันจะสอนลูกฉันใครจะมามองว่าอะไรปล่อยเรื่องของเขาชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตลูกคุณ คุณยืนเลยค่ะไปยืนในไกลๆแต่พอให้เขาเห็นนะแล้วบอกเขาบอกว่าแม่รักหนูนะลูกแต่วิธีนี้ใช้กับใช้ไม่ได้จริงๆหนูต้องพูดด้วยเหตุผลหนูเงียบเมื่อไหร่แม่คอยอยู่ตรงนั้นเสมอแม่รักหนูนะลูกบอกให้เขาได้รู้ท่านทิ้งไปเลยเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่รักเขาถ้าคุณไปโอ๋เขาก็จะได้ได้ใจในสิ่งที่เขาเรียกร้อง เพราะครูเงาะเคยเป็นเด็กแบบนั้นค่ะครูเงาะไม่ใช่เป็นเด็กลงไปดิ้นกับพื้นนะคะแต่ครูเงาะ hardcore กว่านั้นค่ะครูเงาะเป็นแนวยืนแล้วล้มทั้งยืนค่ะเพื่อเรียกร้องความสนใจตอนครูเงาะสามขวบนะจำความได้เลยเวลาโกรธไม่ได้ดังใจเอาหัวฟาดพื้นคุณยายครูเงาะโอ้โหวิ่งเข้ามากอดคุณแม่ป้าทุกคนรักหมดนะคะจะต้องมาเราก็เรียนรู้สิอ่ะฉันเอาหัวฟาดพื้นฉันได้ทุกอย่างอ่ะฉันก็ทำไปเรื่อยๆสิใช่ไหมคะแต่ คุณพ่อครูเงาะเด่นมากค่ะครูจำภาพนั้นได้เลยครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ครูหัวหม่งพื้นเกิดอะไรขึ้นครูไปกลับไปที่บ้านตอนเด็กๆคุณยายเลี้ยงใช่ไหมคะพอกลับไปที่บ้านตอนประมาณสักสี่ขวบ ครูเงาะก็เอาหัวฟาดพื้นเหมือนเดิม ปรากฏว่าคุณพ่อค่ะอันนี้เรามารู้ที่หลังคุณพ่อบอกญาติทุกคนบอกว่า ไม่ต้องสนใจนะอยู่เฉยๆนิ่งๆไว้ ทนไหมพ่อแม่เขาเจ็บไหมเจ็บนะที่เห็นลูกเขาเจ็บแต่ถ้าเขาเข้าไปหาลูกเขาวันนี้ลูกเขาจะเจ็บอีกหลายรอบเขายอมทนครั้งเดียวค่ะพ่อครูเงาะนั่งนิ่งคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครูเงาะจำภาพตัวเองได้ครูเงาะแอบมองเขาเฮ้ยทำไมเขาเงียบวะแล้วครูเงาะก็เลย acting ค่ะตั้งแต่เด็กค่ะเอาตัวเองซ่อนไปหลังตู้แล้วก็เอามือค่ะทุบกำแพงแล้วก็ทำ acting ว่าเอาหัวทุบโอ๊ยเจ็บหัวจังเลยโอ๊ยเจ็บหัวจังเลยเพราะจริงๆเราเริ่มฉลาดแล้วนะคะเราเอาหัวทุบจริงๆไม่เห็นได้เราก็ลงทุนเราใช้มือแทนนะคะโอ๊ยเจ็บหัวจังเลยโอ๊ยเจ็บหัวจังเลยดูใหม่อีกรอบอ้าวไม่มีใครสนใจอีก เจ็บมือด้วย หัวก็เจ็บของก็ไม่ได้เลิกวันนั้นคือครั้งสุดท้ายในชีวิตเลยค่ะครั้งเดียวเท่านั้นที่ครูเงาะไม่ได้ในสิ่งที่ครูเงาะต้องการด้วยวิธีเดิมของครูเงาะ หลังจากนั้นครูเงาะไม่เคยกล้าเอาหัวตัวเองฟาดพื้นเลยค่ะเพราะครูเงาะเรียนรู้แล้วว่าฉันจะเจ็บตัวเปล่า ฉะนั้น สำคัญที่สุดนะคะที่เราจะให้ลูกมั่นใจในตัวเองหัวใจสำคัญไม่ใช่การพูดมั่นใจสิลูกมั่นใจสิลูกหนูต้องทำอย่างนั้นสิลูกหนูต้องทำอย่างนี้สิลูกหัวใจสำคัญที่จะให้เด็กเติบโตมาแล้วเป็นตัวของตัวเองคือต้องทำให้เขารักตัวเองต้องทำให้เขาภูมิใจในตัวเองนะคะในสิ่งที่เขาทำไม่ชมกันที่ผลชมที่เหตุชมที่เขากล้าวันนี้ลูกคุณเงียบให้บอกว่าหนูเป็นนักฟังที่ดีนะลูกเปลี่ยนคำพูดให้มันเป็นคำที่บวกซะหนูเป็นนักฟังที่ดีนะลูกแม่มั่นใจว่าเมื่อวันที่หนูอยากพูดหนูจะพูดสิ่งที่หนูต้องการนะลูกนะคะอย่ามายัดเยียดให้เด็กทุกคนต้องขึ้นเวทีได้แล้วร้องเพลงได้เหมือนกันค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเป็นแบบเดียวกันไม่งั้นเราจะมีหมอไม่งั้นเราจะมีทนายความเพื่ออะไรคะโลกนี้ต้องการเด็กทุกประเภทค่ะอย่าให้เด็กทุกคนเป็นแบบเดียวกันนะคะเพราะทุกคนเขาเป็นดอกไม้ที่เกิดมาเพื่อมาแต่งแต้มให้โลกนี้สวยเหมือนกันบางคนเป็นดอกกุหลาบ เพื่อเอาไว้ให้ในวันพิเศษบางคนเป็นดอกไม้ข้างทางเพื่อทำให้คนที่เดินทางจำนวนมากมีความสุขในแต่ละวัน ทุกดอกไม้มีคุณค่าหมดค่ะคุณแม่เราเองก็เหมือนกันดังนั้นการสอนลูกที่ดีที่สุดคือเป็นตัวอย่างให้เขาอยากให้เขาเป็นคนดีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดีอยากให้เขาเป็นคนไม่นินทาคนอื่นเราต้องไม่นินทาคนอื่นให้ลูกได้ยินอยากให้เขาเป็นคนไม่โกงเราเองต้องไม่โกงนะคะแล้วอยากให้เขาเป็นคนมั่นใจคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นคนที่รักตัวเองภูมิใจในตัวเองหัดชื่นชมตัวเองในสิ่งที่เราตั้งใจทำมาดีแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นแรงที่ทำให้ลูกมองว่าเฮ้ยแม่ภูมิใจในตัวเองฉันก็ภูมิใจในแม่อย่าทำตัวให้เป็นตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราอยากให้ลูกเป็นนะคะเพราะแบบอย่างที่ดีที่สุดอยู่ที่ตัวคุณค่ะ วันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปฟังดูครูเงาะย้ำอีกทีไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ยากเกินไปรักลูกให้ถูกทางร่วมสร้างสังคมไทยด้วยกันค่ะเพราะสำคัญมากเด็กทุกวันนี้นะคะ หลายคนที่ครูเงาะเห็นเกิดมาจากปมของพ่อแม่ที่ ฉันอยากเป็นดาราฉันไม่เป็นเอายัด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 ลูกเข้าไปอย่างนี้นะคะครูเงาะก็จะบอกตลอดว่าคุณแม่มาเป็นเองค่ะคุณแม่มาเรียนเองให้ลูกไปเล่นซะนะคะแต่ในโรงเรียนของเราอะค่ะไม่ได้สอนให้เด็กเป็นดาราอย่างเดียวนะคะน้อยมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกคือเราสอนให้เด็กกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงสุดท้ายของคลาสเนี่ยเด็กจะออกมาบอกหนูอยากเป็นหมอฟันค่ะหนูอยากเป็น มีในห้องค่ะแปดคนเนี่ยในคลาสนึงเนี่ยนะจะมีแค่คนเดียวเองที่บอกหนูอยากเป็นดาราแต่ที่เหลือเขาจะอยากเป็นในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักฉะนั้นนะคะอย่าไป อย่าไปหยิบยื่น อะไรที่ที่มันไม่ได้มาจากหัวใจของเขานะคะฟังฟังลูกเยอะๆนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเพราะถ้าคุณดีพอเขาก็จะดีพอนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะที่เงาะครูเงาะอยากจะแชร์นะคะในวันนี้ก็ถ้าใครมีอะไรถามก็ถามมาถ้าเกิดครูเงาะเข้าไปเช็คเดี๋ยวเงาะจะไล่ตอบให้ฟังนะคะขอให้ทุกคนไปมีความสุขขอให้เด็กทุกคนในตัวคุณตื่นขึ้นมาค่ะเป็นเด็กที่สดใสกล้าคิดกล้าทำมั่นใจในตัวเองขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสุขสันต์วันเด็กค่ะ